Thank <laughs> you. ค่ะ <c ười> Diolch yn fawr iawn am wylio'r fideo. เก้าอี้กับตัวเบอร์นี่ค่ะกระดุมก็มีที่พันทั้งถุงแล้วก็ ครับเชิญครับอยาให้แถลงต่รง้พูดเรื่องครับสวัสดีนะครับพี่น้องสืมม่อมวลชนทุกท่านนะครับก็วันนี้นะครับทางกลุ่มผู้ประกอบการร้านตัดผมนะครับรวมถึงประชาชนที่เป็นช่างตัดผมเองนะครับก็วันนี้ก็รวมตัวกันในนามของกลุ่มแฮร์แชร์นะครับก็มายื่นนะครับข้อเรียกร้องต่อสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ผมก็เบื้องต้นก็อยากจะให้ทางตัวแทนของกลุ่มนะครับได้ลองชี้แจงต่อพี่น้องสื่อมวลชนนะครับถึงความเดือดร้อนแล้วก็ที่ไปที่มานะครับที่วันนี้เนี่ยมายื่นหนังสือต่อสสนะครับเชิญเลยครับครับผมก่อนอื่นก็ขอสวัสดีนะครับผมตัวแทนกลุ่มนะครับแฮชร์นะครับแล้วก็ถือว่าเป็นตัวแทนช่างผมไทยทุกคนนะครับวันนี้เนี่ยประชาชนชาวไทยนะครับที่เป็นร้านผู้ประกอบการร้านตัดผมนะครับ ได้รับความเดือดร้อนเป็นอย่างมากเพราะว่าเราถูกล็อกดาวน์ยาวนะครับแล้วที่สําคัญที่สุดเราไม่มีรายได้เลยครับแล้วก็มีหนี้สินติดตามพลุงพลังมากมายไม่ว่าจะเป็นค่ารถค่าบ้านค่าน้ำค่าไฟค่าเช่าค่าอินเทอร์เนต็ตเพราะเราหยุดอยู่บ้านครับเราไม่มีรายได้วันนี้อยากให้รัฐบาลมองเห็นให้ปลดล็อกดาวน์เรานะครับกับอาชีพช่างทําผมครับแล้วก็ในเรื่องของการเยียวยาด้วยนะครับเพราะว่าเราปิดร้านมานานหลายร้านเนี่ยก็ตอนนี้เนี่ยฮะกิจการก็ บางร้านเนี่ยก็คือปิดไปเลยนะครับกลับมาเริ่มต้นเนี่ยใหม่ไม่ได้ละนะครับฝากรัฐบาลด้วยครับเร่คด้วยก็ในส่วนเรื่องวัคซีนก็ฝากด้วยนะครับเพราะว่าเ,เพราะว่าเราเป็นกลุ่มเสี่ยงนะฮะตอนนี้เนี่ยช่างทำผมก็ได้รับวัคซีนน้อยมากนะครับก็ฝากพอ่ฝาฝา,ฝากรัฐบาลด้วยนะครับแล้วก็ขอขอบคุณพักก้าวไกลมากนะครับที่ให้โอกาสมานะครับขอบคุณครับค่ะสวัสดีครับพี่น้องสื่อมวลชนค่ะวันนี้ ฉันเองนะคะก็สวมสองหมวกทั้งเป็นทั้งในฐานะของประธานคณะกรรมการการพัฒนาเศรษฐกิจนะคะที่จะนําเรื่องร้องเรียนออของพี่น้องประชาชนไปไปพิจารณาต่อนะคะในกรรมธิการแล้วก็สวมในหมวกของรองหัวหน้าพักเก้าไกลด้วยก็ต้องยอมรับว่าทุกวันนี้เราก็ได้รับเรื่องร้องเรียนไม่เว้นแต่ละวันในเรื่องของความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนและผู้ประกอบการต่างๆที่ได้รับผลกระทบ จากมาตรการล็อกดาวโดยที่ไม่มีมาตรการช่วยเหลือเยียวยาผู้ประกอบการแต่อย่างใดนะคะวันนี้เราเหมือนจะได้ข่าวดีนะคะจากทางฝ้าฝั่งของร้านอาหารที่อยากจะได้รับการผ่อนคลายมาตรการล็อกดาวลงแต่ก็อยากให้ทางรัฐบาลช่วยมองเห็นว่าผู้ประกอบการนั้นมีหลากหลายกลุ่มนะคะและก็ยังมีกลุ่มอื่นๆที่ได้รับผลกระทบไม่แพ้กันอย่างเช่นในวันนี้ทั้งกลุ่มร้านตัดผมนะคะแล้วก็อีกกลุ่มก่อนหน้านี้เป็นร้านเสริม ความงามทําคิ้วทําเล็บต่างๆก็ได้รับผลกระทบจากการล็อกดาวน์นะคะถ้ามีมาตรการผ่อนคลายสําหรับร้านอาหารนะคะให้มีการตรวจแอนติเจนเทสคิดก่อนเข้าร้านและมีการฉีดวัคซีนให้กับพนักงานก็ควรจะต้องเป็นมาตรการเดียวกันที่จะทําให้กับผู้ประกอบการที่ให้บริการด้านการทําผมหรือว่าเสริมความงามเช่นเดียวกันนะคะก็จะทําให้เศรษฐกิจสามารถที่จะ คลายตัวแล้วก็สามารถเดินหน้าได้ต่อถึงแม้ว่าเราก็ยังจะอยู่ในภาวะล็อกดาวน์อย่างไรก็ตามนะคะเราก็จะนําปัญหานี้เข้าพิจารณาในชั้นกรรมธิการแล้วก็เรียกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาปรึกษาหารือเพื่อหาทางออกร่วมกันค่ะขอบคุณค่ะ สวัสดีครับสวัสด <ran> ีคร <Yes. S 2> ับประทานครับผมนี <A lovely ly> ้ประทานประทานลุ่มนะครับ <_ subsequent>